อย่างแรกเลยนะครับครูแม็กก็ขอสวัสดีเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็พบกับผม KruTeerawut รุ่งสุวรรณในช่องห้องเรียนครูแม็กอีกแล้วนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้เรียนจบไปแล้วด้วยกันสี่บทด้วยกันนะครับบทที่หนึ่งเรื่องพระพุทธศาสนาน่ารู้บทที่สองเรื่องเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจบทที่สามเรื่องแบบอย่างที่ดีบทที่สี่เรื่องชาวพุทธที่ดีในคาบเรียนนี้นะครับเราก็จะมาทบทวนเนื้อหากันนะครับและทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันในบทที่หนึ่งพระพุทธศาสนาน่ารู้ในอาทิตย์นี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาและทบทวนเนื้อหาการเรียนรู้ที่ครูแม็กได้ให้ความรู้กับนักเรียนไปนะครับนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอการสอนและทำงานเมื่อตอนที่แล้วนักเรียนสามารถย้อนดูวิดีโอการสอนของครูแม็กได้นะครับแค่นักเรียนกดตัว ไอ ด้านมุมขวาบนแค่นี้นักเรียนก็สามารถดูวิดีโอย้อนหลังและทำงานค้างที่นักเรียนไม่ได้ส่งครูแม็กได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับนักเรียนก็อย่าลืมเตรียมแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่สามนักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนควบคู่กับการสอนและนักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดขณะที่ครูแม็กสอนได้เลยนะครับนักเรียนพร้อมกันหรือยังครับงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับบทที่หนึ่งเรื่องพระพุทธศาสนาน่ารู้นะครับนักเรียนก็อย่าลืมจดบันทึกและตั้งใจฟังกันด้วยนะครับเพราะว่าในท้ายคาบครูแม็กมีกิจกรรมให้นักเรียนทำกันด้วยนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับภาพที่ครูแม็กเตรียมมานะครับก็คือภาพการทำบุญตักบาตรผู้ที่อยู่ในภาพนี้มีใครบ้างครับนักเรียนได้แก่ พระสงฆ์และพระพุทธศาสนิกชนนั่นเองครับประชาชน นักเรียนมักพบเห็นกิจกรรมทางศาสนานี้จากการดำเนินชีวิตประจำวันในตอนเช้าพระสงฆ์จะออกบิณฑบาตและจะมีพุทธศาสนิกชนมาใส่บาตรนั่นเองครับนักเรียนหลายๆคนนะครับก็เคยใส่บาตรร่วมกับครอบครัวไหมครับประสบการณ์ของครูแม็กนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนานี้ครูแม็กก็เคยใส่บาตรกับครอบครัวโดยก่อนวันใส่บาตรนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือช่วยครอบครัวครับเตรียมของสำหรับการใส่บาตรเช่นข้าวสารอาหารแห้งนมปลากระป๋องผลไม้ขนมหวานนะครับและในวันรุ่งขึ้นครูแม็กก็จะตื่นแต่เช้านะครับเพื่อเตรียมตัวใส่บาตรนั่นเองครับโดยนำของที่เตรียมไว้มารอหน้าบ้านเมื่อพระสงฆ์เดินบิณฑบาตมาถึงครูแม็กกับครอบครัวนะครับก็ร่วมกันใส่บาตรร่วมกันครับนักเรียนทราบไหมครับว่าการใส่บาตรก็มีประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเองเช่นกันนะครับประเทศไทยของเรานะครับนับว่าเป็นเมืองที่โชคดีที่ทุกวันเรามีโอกาสได้เห็นพระสงฆ์ออกมาเดินบิณฑบาตในยามเช้าแทบทุกซอกทุกซอยนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งความงดงามและเป็นประเพณีที่ดีงามที่เราปฏิบัติกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับการใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์ห้าประการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือหนึ่งเป็นที่รักของผู้คนทั้งหลายสองคนดีมีปัญหาย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วยสามมีชื่อเสียงที่ดีงามสี่เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรมและห้าเมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์การใส่บาตรทุกวันทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดีเป็นการฝึกจิตอยู่กับการกุศลซึ่งเป็นทางแห่งความเจริญการทำบุญตักบาตรนั้นก็เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้วอันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนั่นเองครับและยังเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของเราด้วยนะครับนักเรียนทุกคนก็อย่าลืมทำบุญตักบาตรกันเป็นประจำด้วยนะครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูภาพที่สองนะครับที่วันนี้ครูแม็กยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูก็จะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตประจำวันนั่นเองครับภาพนี้นะครับก็คือการไหว้พระนั่นเองครับภาพนี้แสดงความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตคือเป็นการปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนซึ่งพบได้ทั่วไปจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตประจำวันการไหว้พระนี้นะครับสามารถปฏิบัติได้ทั้งที่บ้านของนักเรียนโรงเรียนและวัดนั่นเองครับการปฏิบัตินี้ก่อให้เกิดผลดีคือช่วยให้เรานะครับมีจิตใจที่สงบนิ่งระลึกถึงหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยึดมั่นปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมการไหว้ยังถือเป็นการทักทายของชาวไทยเพื่อแสดงความเคารพหรือสักการะด้วยการพนมมือเช่นเดียวกับการทำอัญชลีมุทธา ของวัฒนธรรมอินเดียถือเป็นการให้เกียรติและแสดงความมีสัมมาคารวะแก่กันและกันนอกจากนี้ยังแสดงถึงการขอบคุณการขอโทษการยกย่องตามแต่โอกาสต่างๆการไหว้จะใช้มือทั้งสองข้างประนมมือเหมือนดอกบัวตูมไว้ระหว่างอกนิ้วแนบชิดกันศอกสองข้างแนบชิดลำตัวและยกมือไหว้ในระดับต่างๆโดยใช้มือกับใบหน้าเป็นตัวแบ่งระดับการไหว้นะครับยังคงเป็นวัฒนธรรมธรรมเนียมที่ดีงามที่สืบต่อกันมาช้านานจนถึงปัจจุบันการไหว้นะครับก็มีด้วยกันสามระดับระดับที่หนึ่งก็คือสำหรับไหว้พระรัตนตรัยได้แก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์การไหว้ระดับที่สองนะครับสำหรับไหว้ผู้ที่มีพระคุณหรือผู้ที่มีอาวุโสเช่นบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือผู้ที่เราเคารพนับถือเป็นอย่างสูงนั่นเองครับการไหว้ระดับที่สามสำหรับไหว้บุคคลทั่วไปและบุคคลเสมอกันอยู่ในช่วงอายุเดียวกันวัยไม่สูงอายุกว่าผู้ไหว้อย่างเช่นนักเรียนสามารถไหว้หรือทักทายเพื่อนของนักเรียนได้นั่นเองครับเป็นอย่างไงบ้างครับนักเรียนการไหว้นะครับนักเรียนก็จะพบเห็นกันบ่อยในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนนักเรียนก็อย่าลืมแสดงความเคารพนับถือหรือทักทายด้วยการไหว้เป็นประจำด้วยนะครับภาพที่สามนี้นะครับก็คือพระอุโบสถซึ่งพระอุโบสถนี้นะครับมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทยนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าภาพนี้สะท้อนถึงพระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทยคือเป็นการสร้างศาสนสถานที่มีการออกแบบด้านสถาปัตยกรรมแบบไทยสะท้อนถึงความเลื่อมใสศรัทธาของพระพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาพระอุโบสถนะครับก็มีความสำคัญคือเป็นศาสนสถานอันเป็นที่เคารพบูชาของพระพุทธศาสนิกชนและเป็นสมบัติที่มีคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรมของไทยด้วยนะครับอุโบสถถือเป็นอาคารที่สำคัญภายในวัดเนื่องจากเป็นสถานที่ที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ทำกิจกรรมสังฆกรรมซึ่งแต่เดิมในการทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์จะใช้เพียงพื้นที่โล่งๆที่กำหนดขอบเขตพื้นที่สังฆกรรมโดยการกำหนดตำแหน่งสีมาเท่านั้นแต่ในปัจจุบันจากการมีผู้บวชมากขึ้นอีกทั้งภายในพระอุโบสถมักประดิษฐานพระประธานที่เป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญทำให้มีผู้มาสักการะบูชาและร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากพระอุโบสถจึงถูกสร้างขึ้นเป็นอาคารถาวรและมักมีการประดับตกแต่งอย่างสวยงามนั่นเองครับความสำคัญของพระอุโบสถเป็นที่ที่ให้พระสงฆ์ได้ทบทวนพระปาติโมกข์เป็นที่ประชุมสนทนา ทำเวลามีเหตุอะไรเกิดขึ้นในคณะสงฆ์เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาแก้ไขในเหตุการณ์ต่างๆเป็นสถานที่แสดงธรรมปฏิบัติธรรมและยังเป็นสถานที่บรรพชาสามเณรอุปสมบทพระภิกษุใช้ประกอบสังฆกรรมต่างๆอาทิการทอดกฐินการทำบุญต่างๆอาทิสถานการเข้าพรรษาและออกพรรษาเป็นสถานที่ทำให้คณะสงฆ์เกิดความสามัคคีและยังเป็นความบริสุทธิ์แก่หมู่สงฆ์นักเรียนทุกคนนะครับก็ต้องเคยเข้าวัดทำบุญและเข้าชมพระอุโบสถต่างสถานที่ต่างแต่ละภาคก็จะมีการออกแบบด้านสถาปัตยกรรมแบบไทยที่แตกต่างกันออกไปสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ในชุมชนนั้นๆครูเชื่อว่านะครับนักเรียนทุกคนก็เคยมีประสบการณ์ไปไหว้หรือสักการะพระพุทธรูปในพระอุโบสถต่างๆแต่ละที่นะครับก็จะมีความงดงามสละสลวยที่แตกต่างกันออกไปนักเรียนคนไหนนะครับที่ชอบพระอุโบสถของวัดที่นักเรียนไปเยี่ยมชมมาก็ลองคอมเมนต์ให้ครูแม็กดูใต้คลิปนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสาระน่ารู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ครูแม็ก มีอะไรมาฝากนักเรียนกันในช่วงนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่มารยาทไทยในการแสดงความเคารพกันก่อนนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราเจอกัน เราจะมีการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันก่อนเสมอ การมีมารยาทในการแสดงความเคารพ นั่นก็คือการแสดงความเคารพต่อผู้อื่นด้วยความเรียบร้อย ซึ่งคนไทยจะทำการไหว้และกราบ จะมีลักษณะในการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ
การไหว้ คือ การแสดงความเคารพ โดยการนำมือทั้งสองข้างประนมไว้ที่อก นิ้วชิดติดกัน ปลายนิ้วจะรดกันไว้ในระดับต่างๆกันตามฐานะครับ ส่วนการกราบก็คือการแสดงความเคารพต่อบุคคลเช่นเดียวกัน มีทั้งการกราบบุคคล และการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้สำหรับกราบพระรัตนตรัยครับ เรามาเริ่มกันด้วยมารยาทไทยในการทำความเคารพและมารยาทในการเดินที่ปฏิบัติกับพระสงฆ์กันก่อนนะครับ ในการไหว้พระสงฆ์นั้น เราจะประนมมือให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจะรดกับหว่างคิ้ว โดยผู้ชายจะน้อมศีรษะลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงพร้อมกับยกมือไหว้ครับ
ต่อมาเป็นมารยาทไทยในการกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ผู้ชายจะนั่งในท่าเทพบุตร คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้งและนั่งลงบนส้นเท้าค่ะ ส่วนผู้หญิงจะนั่งในท่าเทพธิดา คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ และนั่งลงบนส้นเท้า จากนั้นกราบสามขั้นตอน คืออัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก วันทา ยกมือขึ้น และก้มศีรษะให้ปลายนิ้วจรดหน้าผาก อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย หน้าผากจรดพื้น ทำทั้งสามขั้นตอนซ้ำกันสามครั้ง แล้วยกมือให้จรดหน้าผาก จึงปล่อยมือลงค่ะ
ส่วนมารยาทไทยในการเดินผ่านพระสงฆ์หรือเดินสวนทางกับพระสงฆ์นั้นให้หยุดยืนตรง แล้วยกมือไหว้อย่างสุภาพครับ ต่อมาเป็นมารยาทการแสดงความเคารพและมารยาทการเดินกับบุคคลนะครับ อย่างแรกคือการไหว้คุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ ในการกล่าวทักทาย กล่าวขอบคุณและขอโทษ วิธีปฏิบัติคือประนมมือไหว้โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดหว่างคิ้ว ผู้ชายยืนตรงน้อมตัวลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงเล็กน้อยครับ ส่วนการไหว้บุคคลทั่วไปจะแตกต่าง ตรงที่นิ้วหัวแม่มือจะจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูกครับ แต่ถ้าเราต้องการจะไหว้เพื่อนๆหรือคนที่อายุเท่ากันเพื่อทักทายเราก็เพียงยกมือขึ้นประนมระหว่างอกและก้มศีรษะลงเล็กน้อย ส่วนการกราบบุคคลนั้นเราจะกราบผู้ใหญ่ที่เรานับถือโดยการยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยที่ไม่ต้องแบมือออกให้หน้าผากแต่ส่วนบนของมือครับ หลังเลิกเรียนตอนเย็นเต้ยเดินทางกลับไปที่บ้านสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
กลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ครับแม่ แม่ครับผมไหว้อย่างนี้ถูกไหมครับ
ถ้าไหว้พ่อแม่ต้องให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูกจ้า ไม่ได้จรดปลายคาง ลองทำใหม่สิลูก
และถ้าอย่างนี้ครับถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วจ้า อย่างนี้แหละดีแล้ว สวยมากเลย
วันนี้คุณครูสอนเรื่องไหว้เหรอลูก
ครับ วันนี้คุณครูสอนเรื่องมารยาทไทยครับ คุณครูบอกให้กลับไปลองฝึกทำที่บ้าน แต่ผมก็ยังทำผิดอยู่เลยนะครับ สงสัยต้องฝึกบ่อยๆ จะได้ไม่ผิดอีก
ดีแล้วล่ะลูก ฝึกทำให้ถูกต้องเป็นนิสัย เพราะมารยาทไทยเป็นกิริยามารยาทที่สวยงาม เราเป็นคนไทย อยู่ในสังคมไทย ก็ต้องทำให้ถูกต้องเสมอนะ ใครๆเห็นเขาก็ชื่นชมว่าเป็นคนที่มีมารยาทดี ครับพ่อ มารยาทไทยในการแสดงความเคารพ การกราบ การไหว้ และมารยาทในการเดินนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ถูกกาลเทศะ รู้จักการเคารพผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะครับ อีกทั้งยังเกิดความสงบสุขในสังคม เพราะถือว่าเราได้ปฏิบัติตามมารยาทไทยในสังคมที่ดีอีกด้วยครับ
ครูแม็กก็มีชิ้นงานมอบหมายให้นักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะครับ ในคาบเรียนนี้ให้นักเรียนทำชิ้นงานในแบบฝึกหัดสิ่งแรกที่นักเรียนต้องเตรียมเพื่อการทำงานที่ครูแม็กมอบหมาย ก็คือหนังสือแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้และหนังสือเรียน วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อุปกรณ์เครื่องเขียน นักเรียนสามารถเปิดหนังสือการเรียนควบคู่กับการทำแบบฝึกหัดได้นะครับ เมื่อนักเรียนทำงานที่ครูแม็กมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยดินสอให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ใต้มุมขวาด้านล่างที่มีที่ว่างให้เขียนชื่อนะครับ เมื่อนักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนะครับ เปิดไปหน้าที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งศาสนาน่ารู้ บทที่หนึ่งพระพุทธศาสนาน่ารู้ กิจกรรมนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ ดูรูปภาพแล้วเติมข้อความให้สมบูรณ์ รูปภาพนะครับที่ครูแม็กเตรียมมานักเรียนรู้ไหมครับ ว่าคือภาพอะไร ภาพนี้นะครับก็คือการทำบุญตักบาตรนั่นเองครับ ส่วนข้อที่เหลือนะครับ ก็ให้นักเรียนดูภาพประกอบ แล้วเติมข้อความให้สมบูรณ์ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในคาบเรียนนี้นะครับครูแม็กก็มีการบ้านให้นักเรียนด้วยกันสองหน้าด้วยกันนะครับ เพื่อที่ว่าให้นักเรียนนะครับ ได้ทบทวนความรู้ที่ครูแม็กได้ความรู้นักเรียนกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่สองที่ครูแม็กมอบหมายให้นักเรียนทำเป็นการบ้านกันเลยนะครับ นักเรียนก็เปิดไปหน้าที่สองกิจกรรมนะครับก็คืออธิบายความสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย กิจกรรมที่ หนึ่ง จุดหนึ่ง ติดภาพตามหัวข้อที่กำหนดแล้วเขียนอธิบายให้สมบูรณ์กรอบหัวข้อข้างบนนะครับก็ให้นักเรียนติดรูปภาพความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตหรือนักเรียนคนไหนนะครับไม่สะดวกในการติดรูปภาพนักเรียนก็สามารถวาดรูปภาพและตกแต่งให้สวยงามและเขียนคำอธิบายให้สมบูรณ์ได้เลยนะครับอย่างเช่นในภาพที่หนึ่งนักเรียนก็ยกหรือวาดรูปความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตนะครับเช่นการไหว้การดำเนินกิจกรรมต่างๆและนักเรียนก็เขียนคำอธิบายให้เรียบร้อยนะครับส่วนข้างล่างนะครับภาพที่สองให้นักเรียนนะครับติดภาพหรือวาดภาพพระพุทธศาสนานะครับมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมก็ให้นักเรียนวาดหรือติดภาพผลงานทางวัฒนธรรมนะครับเช่นโบสถ์หรืออุโบสถต่างๆและนักเรียนก็เขียนคำอธิบายให้สมบูรณ์ด้วยนะครับกิจกรรมนี้นะครับครูแม็กก็จะเก็บด้วยกันสิบคะแนนนักเรียนก็อย่าลืมตกแต่งให้สวยงามและเขียนคำอธิบายให้สมบูรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ
และนักเรียนก็อย่าลืมตรวจทานคำตอบว่านักเรียนได้ทำครบทุกข้อตามที่ครูสั่งหรือไม่ เมื่อนักเรียนทำงานตามที่ครูมอบหมายเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปชิ้นงานของนักเรียน
ส่งงานครูใต้โพสต์นี้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับนักเรียนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับสวัสดีครับ